สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูบ้านพักของนักล่าสัตว์นะคะ จะเป็นบ้านพักที่พวกป้ากับ เอ่อคุณลุงนะคะ กับเพื่อนๆรวมกลุ่มกันนะคะ คือคนที่มีที่มีทางเขาจะมารวมกลุ่มกัน แล้วก็ เอ่อ แบ่งพื้นที่สำหรับการล่าสัตว์นะคะ แล้วก็จะมีการ สร้างเป็นบ้านพักเล็กๆไว้ให้นายพรานนะคะ คนที่เขามาล่าสัตว์นะคะ ให้เช่านะคะ มาถึงแล้วค่ะ เห็นอยู่โน่นไกลๆนะคะ บริเวณนี้แต่ก่อนต้นสนเยอะมากนะคะ นี่เขาตัดออกมา แต่ก่อนมองไม่เห็นบ้านเนี่ย นี่ก็จะอยู่หลังเดียวนะคะ กลางป่าเลยนะคะ นะคะ เนื่องจากว่าตอนเย็นนี้จะมีการประชุมของกลุ่มนะคะ ลุงก็เลยจะมาก่อไฟก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่นะคะ วันที่มานี่ก็ประมาณหนึ่งองศานะคะ
บ้านจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไม่มีไฟนะคะ แต่มีแผงโซลาร์เซลล์แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์ก็ยังว่าเนาะ เอ่อที่นอร์เวย์แสงแดดไม่ค่อยมีเนาะก็จะมีบ้างนะแต่มีแก๊สให้ใช้ทำอาหารนะคะ แล้วก็น้ำนี่ก็ เจาะเป็นน้ำบาดาลนะคะ หลังคา จะเป็นหญ้าปลูกนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะสำหรับ ออกมานั่งนะคะ
ทางเข้าก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ ที่เห็นนี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ข้างนอกนะคะ นอกตัวบ้านเป็นห้องน้ำแบบโบราณนะคะ ก็คือถ่ายลงหลุมไปเลย บรรยากาศก็กำลังโพล้เพล้นะคะ อีกประมาณสองชั่วโมงจะจะประชุมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวบ้านค่ะ ตรงนี้ไม่มีไฟไม่มีน้ำนะคะ เป็นน้ำบาดาลนะคะ ห้องนอนจะอยู่ซ้ายขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ข้างบน บันไดที่เห็นนี้จะเป็นบันไดขึ้นขึ้นห้องนอนข้างบนนะคะ จะไม่เชิงเป็นห้องนอนค่ะ เป็น เป็นเหมือน เป็นช่องเล็กๆค่ะ ข้างในก็จะเป็นห้องโถงห้องเดียวนะคะ อันนี้คือเตาก่อไฟผิงนะคะ ผิงไฟนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว น้ำก็จะเป็นน้ำบาดาลนะคะ แล้วก็ใช้แก๊สนะคะ มีเตาหุงต้มให้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องนอนข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบันไดง่ายๆปีนขึ้นไปนะคะ บันไดลิง <laughs> แล้วก็หลังคาเตี้ยๆนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอยู่ใต้หลังคาเนาะ เราก็เวลาจะเข้าไปนอนในต้องคานเข้าไปนะคะ นอนได้ประมาณ สามสี่ คนนะคะ ตรงนี้ จะอยู่มีสอง สองที่นะคะ ที่นอนใต้หลังคาจะอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นนะคะ ที่มองเห็นนะคะ แล้วก็ที่นอนอีกสองห้องก็จะอยู่ตรงทางเข้าเมื่อตะกี้นะคะ ที่ ที่ ที่เข้ามาตะกี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะคะ มีครัว มีโซฟา มีโต๊ะกินข้าวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนตรงนี้ค่ะ ประตูขาวตรงนี้นะคะ เป็นห้องนอนง่ายๆนะคะ เป็นเตียงสองชั้น นอนได้สองคนนะคะ ห้องแคบๆ อีกห้องหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหนังของกวางมูสนะคะ เนี่ยค่ะ ที่นักล่าเขาล่าได้ได้แล้วเขาก็มอบให้นะคะ ส่วนมากบ้านนี้จะเปิดเฉพาะหน้าหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ หน้าหนาวเปิดไม่ได้ เพราะว่าน้ำไม่มีใช้นะคะ เพราะว่าน้ำเป็นน้ำแข็ง อันนี้จะเป็นห้องสำหรับทำเนื้อนะคะ คือได้ได้สัตว์มาแล้วก็จะมาทำตรงนี้นะคะ ก็จะมีฟืนมีอะไรให้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะพี่น้อง <laughs> ห้องน้ำแบบห้องน้ำข้างนอกนะคะ ห้องน้ำนี่จะเป็นแบบโบราณนะคะ คือบ้านหลังนี้สร้างเลียนแบบโบราณนะคะ บ้านโบราณก็จะมีประมาณก็จะประมาณนี้นะคะ มีหญ้าข้างบน มีดิน มีหญ้าข้างบนนะคะ เพื่อเพื่อความอบอุ่นนะคะ บ้านโบราณ ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็จะมีห้องน้ำข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำมีกระดาษทิชชู่อย่างเดียวนะคะ ไม่มีน้ำนะคะ ขวามือนี้ก็จะเป็นจักเออเขาเรียกอะไรเอ่อที่นั่งอะค่ะ ก็เปิดเข้าไปแล้วก็หลับตาแล้วก็นั่งเลยนะคะ ลืมตาไม่ได้นะคะ <laughs> มันก็จะเป็นหลุมลงไปนะคะ ป้าไม่กล้าเปิดมาก <laughs> เดี๋ยวเจอดี นะคะ ก็เดี๋ยวประมาณสองชั่วโมงเขาก็จะประชุมกันนะคะ คุณลุงกับเพื่อนๆ ก็ให้เห็นบรรยากาศนะคะ แต่ก่อนนี่มืดหมดนะคะ ตรงนี้มีแต่ป่านะคะ แล้วก็ มีเฉพาะตรงบริเวณบ้านที่ที่ไม่มีต้นสนนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นต้นสนหมดเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาตัดออกหมดโล่งหมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ